วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสเหมาะกับการว่ายน้ำเล่นแล้วที่สำคัญสระว่ายน้ำที่นี่กว้างมากเลย
สนุกจังเลย
เดี๋ยวก่อนนะเหมือนกับว่าได้ยินเสียงพี่เอกอยู่แถวนี้นี่นา
มาแล้วไปเล่นต่อดีกว่า
เดี๋ยวก่อน นั่นพี่เอกจริงๆด้วย แล้วทำไมมีสไลเดอร์แถวนี้ได้ยังไงกันนะ
สนุกมากๆเลยทุกคน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยู่ดีๆทำไมสระว่ายน้ำมีสไลเดอร์เฉย
พี่ฝนเหรอ
ใช่นี่พี่ฝนเองเดี๋ยวก่อนนะ นี่สไลเดอร์ที่บ้านพี่เอกเหรอ
ใช่แล้ว หลบไปก่อนนะ มาแล้ว
จริงด้วยโอ้โห มีสไลเดอร์ด้วยแบบนี้ดีจังเลยพี่ฝนอยากจะสร้างสไลเดอร์แบบนี้ที่บ้านบ้างจัง
ก็สร้างได้เลยนะพี่ฝนนะ
สร้างได้เลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วสามารถสร้างได้เลย
สร้างได้เลยได้ยังไงอะพี่ฝนยังไม่มียังไม่มีที่บ้านแบบนี้เลย
ก็สร้างได้เลยแล้วก็นั่งสไลเดอร์จากตรงนี้ได้เลยเนี่ย
จริงเหรอเราสามารถนั่งเล่นสไลเดอร์ได้จริงๆด้วยแถมได้ตังค์อีกต่างหาก
ได้ตังค์ด้วยเหรอพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนสิ ไม่ได้ตังค์นี่นา
มาแล้ว
หรือว่าพี่ฝนจะต้องทำการสร้างสไลเดอร์ที่บ้านเป็นของตัวเองก่อนถึงจะได้ตังค์
จะต้องไปซื้อทางสไลเดอร์มาด้วยนะ
ซื้อทางอย่างนั้นเหรอ
ใช่ซื้อทางสไลเดอร์มาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนกลับไปที่บ้านก่อนดีกว่าเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเราสามารถสร้างได้เลยนี่นา
นี่ไงบ้านพี่ฝน
จริงด้วยเข้าใจแล้วเราสามารถสร้างสไลเดอร์ที่บ้านเป็นของตัวเองได้
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้สร้างสไลเดอร์ไปเล่นแบบนั้นไม่ได้นะ
ทำไมเส้นทางมีน้อยจังเลย
เริ่มต้นก็ไม่มีเส้นทางทุกคนแหละพี่ฝน
เราจะต้องสร้างแบบนี้ใช่หรือเปล่า
ใช่เขาจะมีบล็อกเป็นทางสไลเดอร์มาให้หนึ่งทาง
จริงด้วยนี่ไงต่อลงไปเลยแล้วก็ไปเล่นเลยดีกว่าอยากจะรู้จังเลยว่าเส้นทางจะยาวไกลหรือเปล่า
ยาวไกลมากหนึ่งบล็อก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเส้นทางหมดแล้วแบบนี้ไม่ได้การแล้วเราอาจจะต้องไปซื้อมาใหม่
ใช่แล้วต้องไปที่ร้านค้าทางด้านหลังนี่
นี่ไงจริงด้วยมีร้านค้าสำหรับขายเส้นทางสไลเดอร์นี่นา
สวัสดีครับต้องการจะรับสินค้าประเภทไหนดีครับ
ต้องการเส้นทางสไลเดอร์ที่เราสามารถนั่งไปได้เยอะๆหน่อยนะคะ
เริ่มต้นที่ราคายี่สิบเหรียญนะครับ
นี่ไงพี่ฝนพอมีตังค์อยู่บ้างเพราะฉะนั้นอาจจะซื้อไปได้ไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ซื้อไปแค่นี้ก่อนก็แล้วกันมีตังค์ค่อยกลับมาซื้อใหม่ก็แล้วกันนะคะ
ได้เลยครับ
ต่อเส้นทางเข้าไป
พี่ฝนซื้อเส้นทางมาได้ขนาดไหนเนี่ย
นี่ไงต่อเส้นทางเข้าไปแล้วมีทางโค้งแล้วก็ทางตรงเราสามารถต่อได้ใช่หรือเปล่า
ใช่ต่อได้แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยนะ
นี่ไงต่อลงไปทั้งหมดเลยเราจะได้ตังค์เพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ต้องลองไปนั่งเล่นดู
จริงด้วย มาแล้ว เส้นทางสไลเดอร์มาแล้ว นี่ไง มีตังค์เพิ่มขึ้นจริงด้วยพวกเรา
ระวังด้วยพี่ฝน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ หมด เส้นทางหมดแล้ว
ถ้าเส้นทางหมดแล้วไปนั่งเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ตังค์เพิ่มนะ
จริงด้วย เราอาจจะต้องนั่งเยอะๆหน่อยอะนะ เดี๋ยวก่อนนะ เราสามารถกดไลค์ได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วสามารถไปกดไลค์ให้ที่บ้านเพื่อนได้
แบบนี้ไม่ได้การแล้ว เราจะต้องเก็บตังค์ไปซื้อเส้นทางสไลเดอร์มาใหม่
เส้นทางสไลเดอร์จะมีมาใหม่ทุกๆห้านาทีด้วยนะ
จริงเหรอ
จริง
นี่ไง มาแล้ว กลับมาที่ร้านค่ะ ตอนนี้มีตังค์อย่างเยอะ มี สองพัน เราสามารถซื้อเส้นทางได้เพิ่ม งั้นซื้อเส้นทางตรงไปเยอะๆเลยก็แล้วกัน
ได้เลยนะครับมีเส้นทางกระโดดด้วยนะครับ
เส้นทางกระโดดอย่างนั้นเหรอคะ
แต่ว่ารอบนี้ยังไม่มีมาขายครับผม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะต่อไป ต่อไปแบบนี้เลย
พี่ฝนต่อไปก็จะวนเป็นวงกลมนะ
ใช่ นี่ไงต่อไปแบบนี้เลย ตอนนี้จะต้องเก็บตังค์ก่อน
แต่ว่าถ้าไม่มีเส้นทางกระโดดเลื่อนขึ้นเนี่ย ก็จะต่อไม่ได้นะพี่ฝน
ต่อไม่ได้เหรอ
ใช่เพราะว่าสไลเดอร์จะไปชนกันน่ะ
จริงด้วย เมื่อกี้นี้พี่ฝนต่อเส้นทางไม่ได้ เขาบอกว่าไม่มีทางไป แต่เดี๋ยวก่อน นั่นบ้านพี่เอกเหรอ
ใช่แล้วพี่เอกซื้อเส้นทางกระโดดขึ้นชั้นบนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน โอ้โห ทำไมสูงจังเลย
เขาขายเยอะพี่เอกก็เลยซื้อมาเยอะเลย
นี่ไง เส้นทางสามารถ มีสไลเดอร์ขึ้นไปบนที่สูง แต่เดี๋ยวก่อน นั่นกลับไปใหม่เหรอ
ใช่แล้วระบบออโต้
กลับไปใหม่ได้ไงอะ
เป็นระบบสไลเดอร์อัตโนมัติที่พี่เอกคิดขึ้นน่ะ
ถ้าอย่างนั้นในชีวิตจริงแบบนี้ไม่มีแน่นอนเลย
ในชีวิตจริงไม่มีอยู่แล้วแบบนี้
เดี๋ยวก่อนนะ เรากำลังนั่งสไลเดอร์ขึ้นไปบนที่สูง แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนกับว่าเส้นทางน่าจะหมดแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน เรากลับมาใหม่ได้เฉยเลย
เขาเรียกว่าระบบกลับมาแบบอัตโนมัติ
แบบนี้ก็ได้ตังค์อย่างเยอะไปซื้อเส้นทางมาใหม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่เอกสามารถนั่งเล่นแบบนี้ได้เรื่อยๆเป็นชั่วโมงเลยนะจะบอกให้
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตอนนี้ไม่ได้การแล้ว
มีอะไรเหรอ
พี่ฝนจะต้องทำการไปซื้ออุปกรณ์มาเพิ่ม แต่ก่อนอื่นเราอาจจะต้อง rebirth แล้วก็ไปซื้อมาใหม่ก่อนนะ
ลืมบอกไปเลยว่าต้อง rebirth ก่อนถึงจะซื้อได้ด้วยนะ
ใช่ นี่ไง เส้นทางมาแล้ว ราคาแพงเหมือนกันนะเนี่ย
ราคาแพงเหรอ
ใช่ ราคาแพงเหมือนกันตังค์ไม่พอ
พอต่อไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวก็ราคาถูกลงเอง
จริงเหรอ
ไม่ใช่สิเราได้ตังค์เยอะขึ้นต่างหาก
ได้ตังค์เยอะขึ้น ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ ซื้อเส้นทาง นี่ไง มีเส้นทางกระโดดด้วย
ถ้าเราต่อไปเยอะๆนะสไลเดอร์ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ
จริงเหรอ
จริง
แล้วนี่พี่เอกกระโดดมาได้ไงอ่ะ
เพราะว่าต่อสูงเกินไปก็เลยกระโดดไปอีกฝั่งหนึ่งแทนน่ะ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้พี่ฝนจะต้องทำการต่อสไลเดอร์ขึ้นไปให้สูงที่สุด แบบนี้เลย
อย่าต่อให้เกินพื้นที่ตัวเองนะ
ไม่เกินอย่างแน่นอนเพราะต่อไม่ได้
ต่อไม่ได้แล้วใช่เปล่า
ใช่ เพราะต่อไปไม่ได้ เราจะต้องต่อขึ้นไปบนที่สูงแบบนี้ นี่ไงต่อขึ้นไปได้แล้ว อยากจะรู้จังเลยว่าจะสูงได้แค่ไหนอะนะ
ไม่แน่ใจเรื่องความสูงนะ แต่ว่าต่อไปได้เรื่อยๆแหละมีตังก็ต่อได้หมดอ่ะ
นี่ไงต่อมาแล้วเรียบร้อย คราวนี้จะต้องได้ตังค์อย่างเยอะแน่นอนแหละ
ต้องทดลองเล่นดูพี่ฝน
มาแล้วคราวนี้ไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่า นี่ไงสไลเดอร์ที่พี่ฝนสร้าง มีความสูงขึ้นมาจากเมื่อกี้นี้เยอะมากเลย
งั้นเพกไปเล่นก่อนดีกว่า
ได้เลย นี่ไงมาแล้ว ไปเลย
ไปแล้วพี่ฝน
ผ่านไหมผ่านไหม
เดี๋ยวก่อนนะเราจะหล่นลงไปหรือเปล่าเนี่ย
เราจะกลับมาที่เดิมหรือเปล่า
จะกลับไปที่เดิมเหมือนสไลเดอร์ที่พี่เอกต่อใช่ปะ
ใช่ นี่ไง ขึ้นมาบนที่สูงแล้ว กลับมาแล้วหรือเปล่า
ไม่เห็นกลับไป
เดี๋ยวก่อน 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 ไม่กลับมาที่เดิม ถ้าอย่างนั้นอาจจะมีอะไรบางอย่างผิดพลาดไป
เข้าใจแล้วบล็อกเกินมานี่เอง
บล็อกเกินอย่างนั้นเหรอ
ใช่บล็อกเกินมา
บล็อกเกินมาเราสามารถลบได้เน่แบบนี้ ปรับปรุงแก้ไขเรียบร้อยแล้ว
ต้องทดลองขึ้นไปเล่นดูพี่ฝน
นี่ไง ปรับปรุงเรียบร้อย คราวนี้สไลเดอร์จะต้องกลับมาที่เดิมแน่นอน
มีบล็อกแบบใหม่มาขายแล้วพี่เอกไปซื้อก่อน
ได้เลยไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าตอนนี้พี่ฝนจะต้องเก็บตังค์ก่อน
ลืมบอกไปถ้าเรา rebirth อีกรอบหนึ่งเราจะมีสไลเดอร์แบบสูงมากๆ
จริงเหรอ แต่ตอนนี้พี่ฝนทำการปรับปรุงใหม่ กลับมาที่เดิมได้แล้ว คราวนี้มีตังค์เยอะเลย
ตอนนี้พี่ฝนทำสไลเดอร์แบบย้อนกลับได้แล้วเหรอ
<laughs> นี่ไง เป็นการเล่นสไลเดอร์แบบอัตโนมัติกลับมาที่เดิมเฉยเลย
แบบนี้ก็ดีนะสิ
ใช่ ได้ตังค์เยอะด้วย
เพกมาทดลองเล่นดูแล้วใช้ได้
ใช่ นี่ไง แถมสูงมากอีกต่างหากนะ
ถ้าต่อสูงกว่านี้จะกลับมาที่เดิมได้หรือเปล่านะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะต้องทดลองดู ตอนนี้เกมนี้สนุกมากๆเลย เพราะฉะนั้นเก็บตังค์ก่อน
เก็บตังค์เท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้มีอยู่สองหมื่นน่าจะต้องเก็บเยอะกว่านี้หน่อยอะนะ
จริงด้วยราคาสไลเดอร์แบบสูงนี่แสนห้า
หนึ่งแสนห้าหมื่นเลยเหรอ
จะแพงไปไหนเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นอาจจะต้องเก็บตังค์เยอะๆ แต่ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าเรากลับมาที่เดิมตลอดเลย
ตอนนี้มีอุปกรณ์ใหม่มาขายแล้วพี่ฝน
ใช่ แล้วที่สำคัญมีตังค์เยอะแล้ว พอที่จะซื้อสไลเดอร์ที่สูงที่สุด นี่ไง แต่เดี๋ยวก่อนเขาไม่มีมาขาย
มาขายแล้วนี่ไงขายพอดี
<laughs> จริงด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ซื้อไปเลย
ซื้อไปแล้วหนึ่งอัน
ใช่แต่ว่ายังพอมีตังค์เหลืออยู่ถ้าอย่างนั้นเราอาจจะต้องซื้อเส้นทางไปเพิ่มพี่ฝนซื้อทางที่เป็นทางโค้งแล้วก็ทางตรงไปด้วยก็แล้วกันนะ
เหมือนกับว่าทางโค้งกับทางตรงจะใช้เยอะมากๆเลยนะ
ใช่มีความจำเป็นสูงเพราะว่าเราจะต่อขึ้นไปบนที่สูงมากๆไง
ถ้าอย่างนั้นไปต่อเลยพี่ฝน
ใช่รีบกลับไปต่อสไลเดอร์ก็ดีกว่านี่ไงสูงมากเลย
ตอนนี้เพจต้องปรับสไลเดอร์ใหม่แล้วล่ะ
นี่บ้านพี่เอกนี่นะ
ใช่แล้วพี่ฝนแต่ว่าพี่เอกจะทำการปรับปรุงด้วยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาแข่งกันสร้างดีกว่านี่ไงซื้อมาอย่างเยอะ ต่อเส้นทางไปเลย ทางโค้งก็มาทางตรงก็มีแล้วก็สไลเดอร์ที่มีความสูงที่สุดต่อลงไปเลย
สไลเดอร์ที่มีความสูงนี่พอต่อไปแล้วดูสูงขึ้นไปอีกเยอะเลย
ใช่จะต้องสูงที่สุดใน Roblox แน่นอนเลยคราวเนี้ย
เดี๋ยวก่อนทำไมของพี่ฝนอุปกรณ์เยอะขนาดนั้น
เพราะว่าซื้อมาเยอะไง
เยอะขนาดไหนกันเนี่ย
สามารถต่อได้เยอะๆมีความสูงมากๆเลยล่ะ
สูงกว่าของพี่เอกเยอะเลย
ใช่ มาแล้วคราวนี้ต่อไปหมดเลยก็แล้วกัน
ยังจะสูงขึ้นไปอีกเหรอเนี่ย
ใช่มีเท่าไหร่ต่อไปทั้งหมดเลย
แบบนี้ไม่ทะลุออกไปนอกแมปเหรอพี่ฝน
ไม่ออกไปหรอกหน้าเพราะว่าเขามีให้แค่นี้
จริงหรือเปล่า
นี่ไงเขามีให้ต่อเท่านี้ในบล็อกของตัวเอง
จริงด้วย เขามีกรอบสีแดงบอกเอาไว้ด้วยนี่นา
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้เส้นทางสไลเดอร์ที่พี่ฝนมีสามารถต่อได้สูงมากๆเลยนี่ไงเรียบร้อยแล้วเราไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่า
ต่อสูงกว่าพี่เอกต้องสามชั้นแน่
นี่ไงเราจะต้องเดินออกมาไกลๆหน่อย มีความสูงมากแน่แบบนี้โอ้โหสูงมากๆเลยพวกเรา
สูงมากๆจริงๆด้วย
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่าไปแล้วนี่ไง โอ้โห ได้ตังค์อย่างเยอะเลย
แล้วจะวนกลับมาที่เดิมไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เราอาจจะต้อง ไปจนสุดทางก่อน นี่ไงเรากำลังขึ้นไปบนที่สูง
อีกไกลเลยนะกว่าจะถึงสุดทางเนี่ย
ใช่อีกไกลมากเลยเพราะว่าตอนนี้พี่ฝนต่อเส้นทางได้สูงมากๆ
วนขึ้นไปแล้วตอนนี้อยู่ชั้นที่สามแล้วพี่ฝน
ชั้นที่สามแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
นี่ไงได้ตังค์อย่างเยอะเดี๋ยวไปซื้อเส้นทางมาใหม่ดีกว่า
ยังจะต่อเพิ่มอีกเหรอ
ใช่ยังจะต่อเพิ่มได้อีกเพราะว่าตอนนี้มีตังค์สามแสนแล้ว
สามแสนเลยเหรอเนี่ย
ใช่มีตังค์สามแสนพี่ฝนคิดว่าเราน่าจะต่อสไลเดอร์แล้วก็รับตังค์ได้ถึงหนึ่งล้านเลย
เดี๋ยวก่อนเหมือนกับว่าทางจะวนกลับมาที่เดิมได้พี่ฝน
ใช่เราสามารถกลับมาที่เดิมได้แบบอัตโนมัติ
แต่ว่ากลับมาชั้นบนเลย
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าตอนนี้พี่ฝนสามารถต่อสไลเดอร์ได้มีความสูงมากๆ ชนะพี่เอกแล้ว
ชนะไปแล้วสูงกว่าพี่เอกหนึ่งชั้นถ้วน
ใช่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ในเกมนี้สนุกมากๆ และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุย
บุยบุย